สวัสดีครับพี่น้องปองปายที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้พ้อกันคือเก่าล่ะครับ พ่อใหญ่ณรงค์เว้าบ่จง วันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วเด้ครับพี่น้อง โอ้ยเมื่อวานฮ้อนแฮงเนาะใจสิลาดสิขูด เพราะเมื่อคืนนี่ฝนตกลงมาไคแหน่ เอ่อชุ่มฉ่ำน้ำทงไฮ่ทงนากะเขียวกะจีหัวสวน บ่ตายคือเก่าแล้วล่ะต้นไม้ก็ได้ โอ้ยเหี่ยวเบิดต้นอะโวคาโดปลูกไว้ จนยอดแห้งครับพี่น้องมันฮ้อนแฮงคักขนาด เมื่อวานไปหาเสียงเป็นจั่งใดวะซั่น เมื่อวานไปหาเสียงก็ไคแหน่อยู่ดอก พี่น้องประชาชนก็ให้การตอบตอบรับดีอยู่ครับ เรียกว่า เออ หายก็ดาราซุปเปอร์สตาร์พุ่นละพรรคก้าวไกลก็ได้เนาะ กระแสมันมาแฮงอีหลีพี่น้อง <coughs> กระแสมันมาแฮงจนว่า มีคนมาจอบนำ เวลาผมเว้าผมให้ปากอยู่นี่ มีรถเก๋งโอ้มีรถ Fortuner สีดำคันหนึ่งแล่นจอบอยู่ทีมงานบอกว่า ทีมงานก็จอบเบิ่งคือกันแล่นวนอยู่หั่น แล่นวนไปวนมาอยู่หั่น เอ๊ะมันผิดสังเกต ก็มีคนเห็นอยู่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกแสดงว่า คะแนนเฮานำพี่น้องเฮาเรียกว่าหูตาสว่างแล้วบ่จำเป็นต้องเอาเงินซื้อจ้างกัน เพื่อให้ไปเลือกตั้ง ว่าคะแนนก็ผิดกันแล้วได้เงินบ่เท่ากัน พวกผู้จ่ายเงินพวกผู้สมัครที่จ่ายเงินก็ บ่ไว้ใจหัวคะแนนแล้ว นะครับนี่ละโดงโจรโดงนักเลงมันเป็นจังซั่นล่ะครับพี่น้อง เออเห็นเนี่ยอ่ะมีแต่ว่า พี่น้องเฮาสิตัดสินใจจังใดเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ย เอ่อสิเอาคนเก่าหรือเอาคนใหม่เท่านั้นล่ะครับ แต่ว่าพรรคก้าวไกลตีแตกทุกเมืองทุกจังหวัดแล้ว ในเมืองบ่ต้องห่วงเหลือแต่เขตชนบท ที่มาต้องมาเน้นย้ำให้พี่น้องไทบ้านเฮาเข้าใจในเรื่องรัฐสวัสดิการสิ่งที่สิควรสิได้ มีอีหยังแหน่เนี่ยครับไปอธิบายให้พี่น้องฟังครับ ก็ดีใจด้วยอยู่ดอกกระแสก็ดีวันดีขึ้นเด้ตามที่เบิ่งมาเนี่ย แต่มื้อเลือกตั้งมันสิเป็นจังไดอีกกระแสมันสิสู้กระสุนเขาได้บ่ ก็ภาวนาอยู่ล่ะครับขอให้กระสุนมันด้าน ให้กกต.เลือกตั้งโปร่งใสเป็นธรรมครับ ประชาธิปไตยมันจังสิกลับคืนมาประเทศไทยจังสิสงบสุข ถ้ามันบ่มีความเป็นธรรมเนี่ยมันก็อยู่นำกันบ่ได้แล้วเนาะมันก็วุ่นวาย ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามเอาไว้เท่านี้แหละครับสวัสดี